นายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสไปซื้อปลานะครับปลาเป็นนกแก้วซานต้านะครับ เป็น หนักแดงนะครับ นะวันนี้จัดมาเก้าตัวเลยนะครับ ร้านพี่ขาวนะครับ สนามหลวงสองซอยสามนะครับ วันนี้จัดมาเก้าตัวนะครับ เป็นเลขมงคลที่ผมชอบนะครับ ผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบเลี้ยงปลาสีแดง สีแดง สีทองแล้วก็สีขาว นะครับ วันนี้ก็เลยจัดมาใส่ตู้ใหม่ตัวตู้นี้ ที่ผมได้เดินระบบ overflow เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ run น้ำทิ้งไว้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้มันยังตื่นตู้อยู่นะ สีมันจะจืดๆนิดนึงนะครับ เพราะตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ไฟ แล้วก็พอลงเนี่ยมันจะตื่นตื่นตู้นิดนึงสีก็เลยจืดๆ เดี๋ยวสีมันก็จะเริ่มค่อยๆเข้มเองนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับสำหรับนกแก้ว ซานต้าชุดนี้นะครับ ไม่ค่อยสวยมากนะครับ ไม่ค่อยสวยมาก แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เน้นปลาสวยงามมากนะครับ จะเน้นเรื่องของความชอบความรักมันมากกว่านะครับ วันนี้ก็ลงไปแล้วแจ่มๆเลยสำหรับตู้ใหม่ตู้นี้นะครับ ได้ลงปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ โอเค แต่ว่าตัวไฟเดี๋ยวผมจะต้องไปเพิ่มนิดนึงนะครับ ไปเพิ่มนิดนึงต้องใช้เป็นไฟโทนสีแดงนิดนึงนะครับ ตัวนี้ใช้ แอล อี ดี เป็นสีสีโทนน้ำเงินกับขาวอยู่ นะครับ เพื่อให้น้ำมันดูแบบดูสวย ส่วนตัวผมจะชอบน้ำสีนี้มากกว่า แต่เราจะต้องเสริมแดงนิดนึงเพื่อให้มันดูแบบว่าสีนกแก้วพวกนี้เนี่ย นกแก้วซันต้าพวกนี้สีจะได้ออกสวยๆนะครับ ก็ลงปลาที่เรียบร้อย ตอนแรกผมถ่ายคลิปตอนที่ร้านด้วย แต่ว่าที่ร้านเนี่ยปรากฏว่าติดลิขสิทธิ์นะครับ เนื่องจากเขาเปิดเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ ผมก็เลยไม่สามารถ ลงใน YouTube ได้นะครับ ผมก็เลย มาถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่ตอนลงปลาก็นะ ก็ดันไม่มีปัญหาอีกนะครับ ก็เลยต้องมาถ่ายใหม่อีกรอบนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนลงปลาให้ดูเลยนะครับ แต่วิธีลงของผมก็คือแช่ไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาที นะครับ แช่ปลาไว้ สี่สิบห้า นาที แล้วก็จากนั้นก็เริ่มทยอยใส่น้ำใส่น้ำ ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อน้ำมัน ได้ที่ได้ทางแล้ว เราก็เอาปลาลงเลยนะครับ ตัวนี้ผ่านการกักเชื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดซานต้าชุดนี้นะครับ ก็เป็นซานต้าในเกรดที่พอใช้ได้แต่ไม่ถึงขนาดสวยมากนะครับนะสำหรับคนที่งบน้อยถึงกลางๆนะครับ ไม่ถึงขนาดมาก ไม่ถึงขนาดเยอะมากนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้เช่นกัน ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตู้ได้เช่นกัน นะครับ นี่ก็เป็น ตู้ใหม่ที่ผมได้ทำตอนนี้ลงปลาเรียบร้อยแล้ว ส่วนบูเบตตัวนี้นะครับ เป็นบูเบต อ่าพรีเมียมนะครับ จากร้านพี่เนตรนะครับ ร้านพี่เนตรสนามหลวงสอง แต่ว่าบังเอิญนะ วันก่อนนะครับ เมื่อประมาณ สองอาทิตย์ได้แล้วนะ กระโดดออกจากตู้นะครับ แฟนผม ปิดไฟนะ ปิดไฟแล้วปรากฏว่าตู้นั้นปกติแล้วผมจะไม่ปิดฝา เพราะว่าเขาเป็นคนที่กลัวความมืดนะ กลัวความมืดแล้วก็กลัวเรื่องของ อ่า เวลาที่เราปิดฝาไม่รู้เป็นอะไรนะ ปิดฝาแล้วกลัวนะครับ ผมก็เลยเปิดฝาไว้ตลอด แต่บังเอิญตอนนั้นแม่แฟนผมไปทำงานตอนตีสี่นะครับนะ แฟนผมทำงานเกี่ยวกับตรวจสุขภาพประจำปีพนักงานนะครับ ตอนตีสี่ พอปิดไฟปุ๊บมันกระโดดปั๊บเลยนะ สองเมตรกว่านะครับ ลงมา หางเหิงหักหมดเลยสำหรับบูเบตนะครับ แต่ก็รอดปลอดภัยมีชีวิตจนปัจจุบันนะครับผมก็รักษาจนดีขึ้นแล้วตอนนี้นะครับสำหรับ blue base ตัวนี้นะครับเป็น blue base พรีเมียมนะครับอาจจะมีตำหนินิดนึงเรื่องของตาตกด้านขวานะครับแล้วก็ ปากอาจจะยื่นยาวนิดหนึ่งนะครับแต่โดยส่วนตัวผมไม่ซีเรียสเรื่องปลาตำหนินะครับขอแค่ได้เลี้ยงแค่เห็นมันกินได้ไม่ป่วยไม่สบายผมก็มีความสุขแล้วนะครับสำหรับตู้นี้ นะนี่ก็เป็น นกแก้วซานต้าที่ผมได้มาใหม่วันนี้นะครับ โดยรวมสำหรับผมถือว่าสวยระดับหนึ่งนะครับสวยระดับหนึ่งเลี้ยงด้วยความชอบนะครับเลี้ยงด้วยความชอบเลี้ยงด้วยทุนที่ไม่เยอะนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยเลี้ยงได้เลยนะครับ ก็ไปจัดมาเรียบร้อยแล้วสำหรับตู้นี้ นะครับก็ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการของมันอีกทีหนึ่งตัวนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วนะครับ หกถึงเจ็ด นิ้ว นะสีสันสวยงามลงไฟหน่อยก็แจ่มเลยสำหรับตู้นี้นะครับ ส่วนเรื่องระบบผมก็อธิบายไปแล้วนะครับนะแล้วก็ฝากท่านผู้ชมนิดนึงใครที่สนใจสินค้าผมนะครับสินค้า ดี ไอ วาย ทั้งหมด ทั้งสกิมเมอร์กองคลอรีนอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับมีจำหน่ายใน Shopee ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับหรือใครที่ต้องการเดินระบบนะครับเดินระบบสามารถติดต่อผมเบอร์โทรใต้คลิปได้เช่นกันนะครับ นะผมก็รับเดินระบบด้วยตอนนี้นะครับ เรามาดูระบบกันก่อน นี่ตัวนี้จะเป็นมองได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมออกแบบมาเพื่อได้มองหน้าทั้งหน้าทั้งหลังเพราะว่าผมมองว่ามันสวยดีนะครับผมไม่ชอบติดสติกเกอร์ให้มันปิดบังการมองนะครับ นะก็ ให้ดูระบบก่อนนะครับตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับล้างกอง ล้างกองทั้งหมดอัตโนมัติ ยู วี ตัวนั้นนะครับยังไม่ได้ครอบนะเดี๋ยวผมจะทำการครอบเหมือนกันตอนนี้ใส่สองหลอดหลอดหนึ่งครอบหลอดหนึ่งยังไม่ได้ครอบนะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการครอบ ยู วี นะครับ นี่ก็เป็นระบบที่ผมได้ออกแบบนะครับตอนนี้ก็ลงตัวเรียบร้อยแล้ว นะก็สวยนะครับสามารถมองได้ทั้งสองสองด้านเลย คือตัวนี้สามารถมองได้สามด้านเลยด้านหลังแบบนี้ เวลาที่เราทำอาหาร หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่อาหารเนี่ยผมจะไม่ให้ทำเกี่ยวของมันประเภทต้มอะทำได้อนุญาตทำได้ที่นี่เป็นออฟฟิศผมนะครับผมเลยไม่อนุญาตให้น้องๆทำอาหารที่เกี่ยวความมันเลยนะครับไม่อยากให้ไปรบกวนปลานะครับ ด้านหลังมองจากมุมนี้เวลาที่เราทำอาหารต้มมาม่ายามดึกอ่าก็ได้เช่นกัน นะครับเวลาที่เราเข้ามา จากหน้าบ้านหน้าออฟฟิศก็มองด้านข้างได้เช่นกันนะครับเวลาที่เราทำงานอยู่ตรงนี้เวลาที่ผมทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงานตรงนี้เนี่ยนะผมก็สามารถปึ๊บ หันไปมองได้เช่นกันนะ ค่อนข้างที่จะหลายด้านเลยฝั่งนู้นก็มองได้เช่นกันนะครับฝั่งนู้นจะเป็นปลาแรดนะครับปลาแรดแล้วก็บ่อด้านหลังริมนู้น แล้วก็เดี๋ยวหันซ้ายตรงนี้จะลงตู้เพิ่มตรงนี้นะครับผมจะแบบรอบด้านเลยนะครับจะได้แบบมองกันแบบเพลินๆไปเลย นะครับวันนี้ก็มาลงให้ดูแล้วแล้วก็เดี๋ยวงานพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์ วันศุกร์ผมจะเข้าไปเดินระบบบ้านพี่พีทนะครับที่รังสิตคลองสามนะครับเดี๋ยวเรามาดูงานเต็มอีกทีนึงว่าเวลาที่ผมเดินระบบแล้วงานเต็มของผมนั้นจะเป็นยังไงก็ติดตามดูผลงานกันได้นะครับวันนี้ลาไปด้วย นกแก้วซันต้าสวยๆของผมนะครับเดี๋ยวรอสีขึ้นก่อนนะรอใส่ไฟรอหายตื่นตื่นตู้ก่อน สีก็จะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็สวยเป็นธรรมชาตินะครับ วันนี้นายตัวเองฝากผลงานกับท่านผู้ชมด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ ใส่แว่นด้วยนะเอง <laughs>
ค่ะ